ตอนที่650การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปและเวทีการแข่งขันแบบพบกันหมดก็น่าตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเทียบกับรอบคัดเลือกผู้เล่นที่แข็งแกร่งกว่าปะทะกัน และมีอะไรให้ดูอีกมากมายโดยเฉพาะการดวลกันระหว่างวิทยาลัยสัตว์ประหลาดและวิทยาลัยเชรคกลายเป็นหัวข้อที่คนพูดถึง คนส่วนใหญ่มักเพิกเฉยต่อช่องว่างระหว่างอายุระหว่างสองทีมพวกเขาเพิ่งรู้ว่าความแข็งแกร่งของหลงเย่เป็นสิ่งที่วิทยาลัยเชรคไม่สามารถต้านทานได้ และข้อเท็จจริงดูเหมือนจะพิสูจน์จุดนี้ในวิทยาลัยเชรคผู้เล่นเย่ชิงหลานยอมแพ้การแข่งขันแบบตัวต่อตัวและการแข่งขันแบบ2ต่อ2และปรากฏตัวเฉพาะในการแข่งขันของทีม battle เท่านั้น ในการแข่งขันแบบตัวต่อตัวมีเพียงถังอูหลินเซี่ยเซี่ยและหยวนเอินเท่านั้นที่เหลืออยู่ในวิทยาลัยเชรคในการแข่งขันแบบ2ต่อ2เดิมทีมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด4คู่แต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บสาหัสของเล่อเจิ้งอยู่และเย่ชิงหลานถอนตัวทำให้เหลือเพียง2คู่เท่านั้น โชคดีที่การแข่งขันรอบที่เหลือเป็นไปอย่างราบรื่น และพวกเขาไม่พบคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเลย สำหรับวิทยาลัยสัปประหากรหลงเย่แล้วเต้เย่เอี้ยนเต้หยุนเอ๋อและผู้เล่นอีก2คนเข้าร่วมการแข่งขันแบบตัวต่อตัวทั้ง5คนยังก้าวไปอย่างราบรื่นมากในการแข่งขันแบบคัดออก10 วันต่อมาการแข่งขันสิ้นสุดลงและผู้เข้าแข่งขันที่เหลือจากวิทยาลัยสัตว์ประหลาดและวิทยาลัยเชรคต่างก็เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายและในที่สุดรอบน็อกเอาท์ก็กำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง ทุกชัยชนะหรือความพ่ายแพ้จะเกี่ยวข้องกับอันดับสุดท้ายของทีมที่เข้าร่วมทั้งหมดความพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียวไม่มีที่ว่างสำหรับการซ้อมรบสำหรับทุกคนแรงกดดันมหาศาลก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน การแข่งขันประเภทบุคคลคือการแข่งขัน 64 อันดับแรกการแข่งขัน 2 ต่อ 2 คือการแข่งขัน 32 อันดับแรกและมีเพียง 16 ทีมในรอบสุดท้ายของการต่อสู้แบบทีมแต่เป็นคนสุดท้ายที่จะตัดสินว่าใครเป็นแชมป์ การเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แตกต่างจากเกมที่ผ่านมารอบน็อกเอาท์จะไม่ถูกแบ่งออกแต่จะมีการแข่งขันแบบตัวต่อตัวก่อน หลังจากตัดสินแชมป์แล้วการแข่งขันแบบ2ต่อ2จะเริ่มขึ้น และการรบแบบทีมสุดท้ายจะอยู่หลังการแข่งขันแบบ2ต่อ2ต่อ2เหตุที่จัดเช่นนี้เพราะมีผู้เล่นที่เก่งกาจเข้าร่วมการแข่งขันมากมายทั้งนี้เพื่อความยุติธรรมและยุติธรรมของการแข่งขันก็เพื่อให้ผู้เล่นได้แสดงพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในการแข่งขันด้วยการแข่งขันดังกล่าวเหมาะสมที่สุด รอบ 64 ทีมยังคงดำเนินการโดยการจับสลากอันดับแรกในแต่ละกลุ่มจะเป็นผู้เล่นเมล็ดและมีความสำคัญในการจับฉลากในรอบแรก ทั้งอูหลินไม่ใช่อันดับหนึ่งในกลุ่มของพวกเขาเพราะในการแข่งขันกับเต้เย่เอี้ยนเขาสมัครใจที่จะล้มเลิกการแข่งขัน เพราะในตอนนั้นเขาได้การันตีตำแหน่งที่เข้ารอบไปแล้ววิธีการนี้ยังทำให้ผู้คนในทวีปชิงหลัวหัวเราะเยาะทีมเชรคมากยิ่งขึ้น แต่ถังอูหลินยังคงเหมือนเดิมแค่ติดไว้ เมื่อตกกลางคืนโรงแรมชิงหลัว พรุ่งนี้จะเริ่มการแข่งขันรอบสุดท้ายรายการลอตเตอรี่ออกแล้ววันนี้ทุกคนจะออกมาอย่างเต็มที่ แต่ก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้วยถังอูหลินพูดกับหยวนเอินและเซี่ยเซี่ย ในเวลานี้นอกเหนือจากพวกเขา3คนแล้วกูเย่ สวีเสี่ยวเหยียนและเล่อเจิ้งอยู่ก็อยู่ในห้องเช่นกันซูลี่จือไปช่วยเย่ชิงหลานในการสร้างเกราะต่อสู้ ร่างกายของเล่อเจิ้งอยู่ฟื้นตัวได้เมื่อนานมาแล้ว แต่กระดูกของเขาหักและต้องใช้เวลาในการรักษาอย่างเต็มที่เขาพลาด2-2แต่เขายังสามารถเคลื่อนไหวได้ในขั้นตอนสุดท้ายของการต่อสู้แบบทีม หลังจากการต่อสู้กับหลงเย่ในวันนั้นอารมณ์ของเล่อเจิ้งอยู่ก็เปลี่ยนไปบ้างเขาไม่ท้อแท้แต่ร่างกายของเขาดูลึกซึ้งมากขึ้น นั่งอยู่ที่นั่นถังอูหลินดูสงบมากแก่นแท้ของเขาถูกยับยั้งทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความสง่างามและความสง่างามเมื่อความแข็งแกร่งของเขาดีขึ้นเขาก็เป็นเหมือนกัปตันมากขึ้นเรื่อยๆเซี่ยเซี่ยดูรายการลอตเตอรี่เมื่อนานมาแล้วน่าเสียดายที่ฉันไม่พบใครเลยจากวิทยาลัยสัตว์ประหลาดไม่เช่นนั้นฉันจะฆ่าพวกเขา วิทยาลัยสัตว์ประหลาดเข้าร่วมการแข่งขันแบบตัวต่อตัวและ2ครั้งผู้เล่นมาจากแผนกความว่องไวเซี่ยรอคอยที่จะปะทะกับพวกเขา ถังอูหลินมองไปที่หยวนเอินระวังพรุ่งนี้ ในรอบแรกของลอตเตอรี่ในขั้นตอนสุดท้ายหยวนเอินโชคไม่ดี คู่ต่อสู้ที่เธอจับได้คือ1ใน2ปรมาจารย์จิตวิญญาณฝ่ายโจมตีที่ว่องไวของสถาบันสัตว์ประหลาด คู่ต่อสู้ของถังอูหลินนั้นค่อนข้างดีเป็นเซียนวิญญาณธรรมดาใช่หยวนเอินพูดเสียงทุ้มฉันได้ดูเกมของเขาแล้วและจะทำให้ดีที่สุด การแข่งขันมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วการปะทะกันครั้งต่อไปกับวิทยาลัยสัตว์ประหลาดก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และในที่สุดเวลาทดสอบพวกเขาก็มาถึง ถังอูหลินกล่าวว่าฉันเคยสังเกตมาก่อนอย่างรอบคอบมาศึกษายุทธวิธีที่กำหนดเป้าหมายกัน ทุกคนก็ระดมสมองเช่นกัน กู่เย่ยืนดูถังอูหลินอย่างจริงจังช่วยหยวนเอินวิเคราะห์คู่ต่อสู้ของเขาและจัดกลยุทธ์ที่ตรงเป้าหมายแต่ดวงตาของเธอว่างเปล่าเล็กน้อย สวีเสี่ยวเหยียนแต่กู่เย่ที่อยู่ข้างๆเขาเบาๆพี่สาวกู่เย่เกิดอะไรขึ้นกับคุณเมื่อเร็วๆนี้คุณดูเหมือนจะเสียสติไปเสมอคุณทะเลาะกับกัปตันหรือไม่อย่างไรก็ตามทุกคนยุ่งกับการฝึกซ้อมทุกวันแม้ว่าจะเป็นการต่อสู้แต่คุณไม่มีเวลาใช่ไหม กู่เย่มองเธอเป็นสีขาวให้ความสนใจกับโฟกัสของคุณตอนนี้เป็นเวลาที่เราจะต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งด้วยกัน สวีเสี่ยวเหยียนยิ้มที่จริง มันดีมากที่เราสามารถทำสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เพราะนี่คือเกมที่ไม่เท่าเทียมกันแม้ว่าเราจะแพ้สถาบันจะไม่ตำหนิเราเป็นเพียงการประเมินที่แตกต่างกัน คุณไม่สังเกตหรือไงผู้เฒ่าใช่และอาจารย์วู่ไม่เคยปรากฏตัวฉันเข้าใจพวกเขาทำสิ่งนี้โดยเจตนาเพียงเพื่อฝึกฝนเรา กู่เย่มองไปที่เธอด้วยความประหลาดใจคุณเห็นได้ค่อนข้างชัดเจน แต่ถึงกระนั้นเราก็ต้องพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อชนะ สวีเสี่ยวเหยียนเม้มริมฝีปากของเขาและพูดว่าแน่นอนฉันรู้สึกว่าทุกคนเปลี่ยนไปบ้างในช่วงเวลานี้หลังจากที่เจนเจแพ้เกมดูเหมือนเขาจะเก็บตัวนอกเหนือจากการรักษาอาการบาดเจ็บแล้ว เขายังฝึกฝนทุกวัน เขาไม่สามารถพูดอะไรได้สองสามคำและเขาแตกต่างจากคนพูดเก่าอย่างสิ้นเชิงกัปตันก็เปลี่ยนไปมากและเขาก็สงบลงกว่าเดิม กัปตันแบบนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจแต่คุณไม่กังวลหรือเกี่ยวกับเขาสถานะสงบนิ่งราวกับหุ่นยนต์แบบนี้คงไม่ดีสำหรับเขาหรอก กู่เย่ยิ้มเบาๆคุณประเมินเขาต่ำไปอูหลินเป็นคนประเภทที่ถูกกดดันและรีเบามากกว่าเสมอแรงกดดันจากภายนอกจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เขาจะไม่ได้รับผลกระทบอย่างมากจากสิ่งนี้ สวีเสี่ยวเหยียนยักไหล่ อย่างไรก็ตามฉันชอบกัปตันที่มีมนุษยธรรมมากกว่าอย่างไรก็ตาม ตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้ ดังนั้นโปรดช่วยเขาด้วย กู่เย่พยักหน้าเล็กน้อย ตกลงแค่นั้นแหละไปทานอาหารเย็นกันทั้งอูหลินช่วยหยวนเอินวิเคราะห์คู่ต่อสู้ของเขาและก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว กัปตันแล้วคุณละไม่ไปกับเราเหรอเมื่อเห็นว่าถังอูหลินหยิบเสื้อโค้ทของเขาขึ้นมาสวีเสี่ยวเหยียนก็อดไม่ได้ที่จะถามอย่างสงสัย ก็วันนี้ผมไม่อยู่กับพวกเจ้า ฉันจะออกไปข้างนอกสักหน่อยฉันมีเรื่องต้องทำพูดจบเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินนำหน้าไป สวีเสี่ยวเหยียนกระซิบที่หูของกู่เย่มันแปลกคุณพลาดเวลาอาหารที่สำคัญที่สุดไปหรือเปล่ากัปตันโอเคไหม กู่เย่ไม่ได้พูดอะไรสักคำแต่เดินตามหลังไปอย่างเงียบๆและเดินออกไป นอกเหนือจากโรงแรมแล้วถังอูหลินยังใช้บริการรถแท็กซี่นำวิญญาณ จะไปไหนครับคนขับถาม สำนักงานใหญ่ของสำนักถังถังอูหลิน กล่าว ตกลง รถแท็กซี่กำลังแล่นไปตามถนนอย่างราบรื่นในเวลานี้ท้องฟ้ามืดสนิทและถนนสว่างไสวผู้คนที่ยุ่งกับงานมาทั้งวันในที่สุดก็ถึงเวลาของตัวเอง เมื่อมองดูภายนอกถังอูหลินรู้สึกว่างเปล่าเล็กน้อย เขาชอบความรู้สึกนี้มากบางครั้งมันก็เป็นความสุขจริงๆที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย อย่างน้อยนั่นคือสถานะที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ ขับช้าหน่อยเพราะมีคนเดินถนนและรถเยอะเกินหลังจากออกจากตัวเมืองได้ในที่สุดความเร็วก็เพิ่มขึ้นถังอูหลินลดศีรษะลงและสวมหน้ากากนักสู้ในเวลาเดียวกันเขาก็หยิบเสื้อคลุมของนักสู้ระดับสีขาวออกมา สำนักงานใหญ่ของสำนักถังก็มีชีวิตชีวาอย่างมากในเวลานี้โดยมีผู้คนหลั่งไหลมาที่หน้าประตูอย่างไม่ขาดสาย หลังจากลงจากรถแล้วถังอูหลินก็สวมเสื้อคลุมไว้ด้านหลังสวมฮู้ดและเดินเข้าไปด้านใน เมื่อเห็นเครื่องแต่งกายของเขาเช่นนี้ผู้คนที่เข้าและออกจากสำนักถังก็อดไม่ได้ที่จะมองเขาด้วยความอิจฉาและความเคารพใครก็ตามที่รู้บางอย่างเกี่ยวกับสำนักถังจะรู้ว่าเครื่องแต่งกายดังกล่าวหมายถึงอะไร หอนักสู้เป็นห้องโถงหลักของสำนักถังและความสำคัญไม่ได้ต่ำกว่าหอตุลาการอีกต่อไปในบรรดา3โถงในไนเนีย โถงที่มีแกนหลักแข็งแกร่งที่สุดแม้ว่าหอตุลาการจะอยู่ในอันดับสูงสุดในหอทั้งหมดแต่สมาชิกเกือบทั้งหมดของหอตุลาการมาจากหอนักสู้ แม้จะเป็นเพียงนักสู้ระดับขาวแต่ก็แสดงถึงสถานะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสาวกภายนอกบางคนเห็นชุดของถังอูหลินความอิจฉาในดวงตาของพวกเขาก็ไม่ปิดบัง ตอนที่651วัตถุทางวิญญาณหมื่นปีของสำนักถัง ไม่มีทางที่หอนักสู้จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งโดยทำภารกิจให้สำเร็จมีเพียงนักสู้เท่านั้นที่สามารถเลือกได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นจึงไม่มีวิธีอื่นในการเข้าร่วมหอยกเว้นการได้รับความโปรดปราน ในความเป็นจริงเมื่อหอเลือกนักสู้ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์ความแข็งแกร่งหรือลักษณะนิสัยมันต้องผ่านการคัดกรองที่เข้มงวดมากก่อนที่จะตัดสินใจในที่สุดว่าจะให้เขาเป็นสมาชิกของหอนักสู้หรือไม่ หลังจากมาที่นี่ครั้งก่อนถังอูหลินมีความเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับสำนักงานใหญ่ของนิกายถังในเมืองซิงลั่วอย่างน้อยก็ไม่เหมือนครั้งก่อนเมื่อเขาเข้ามาเขาไม่รู้สถานที่ใดๆเขาตรงไปยังสถานที่เพื่อแลกเปลี่ยนคะแนนสมทบ ขนาดที่นี่ใหญ่กว่าสำนักงานใหญ่ของเมืองเชรคหน้าจอขนาดใหญ่แสดงคำและตัวเลขต่างๆอย่างต่อเนื่องแสดงรายการต่างๆที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ สิ่งของแลกเปลี่ยนเหล่านี้แบ่งออกเป็นหลายประเภทได้แก่กลโกงการเพาะปลูกผู้นำทางวิญญาณโลหะหายากเครื่องจักร และอื่นๆ ถังอูหลินพบสถานที่แลกเปลี่ยนสิ่งของวิญญาณและค้นหาอย่างระมัดระวัง จริงๆแล้วเขาสามารถเลือกโรงประมูลได้แต่เนื่องจากโรงประมูลหลังหนึ่งใช้เวลานานเกินไปและอีกหลังหนึ่งราคาก็แพงกว่าสำนักถังจริงๆจึงอาจไม่สามารถหาของดีๆได้และยังมีปัจจัยที่ไม่แน่นอนในราคาดังนั้นเขาจึงคิดว่าหลังจากนั้นฉันรู้สึกว่าการมาที่สำนักถังนั้นน่าเชื่อถือที่สุด เลือกค้นหาจากนั้นวัตถุจิตวิญญาณใส่คีย์เวิร์ดหมื่นปี การค้นหาเริ่มต้นขึ้นและในทันทีแถวข้อมูลเริ่มปรากฏขึ้นและถังอูหลินก็ค้นหาอย่างจริงจัง มีข้อมูลจำนวนมากตามที่คาดไว้จากสำนักงานใหญ่แม้แต่ประเภทของวิญญาณหมื่นปีก็ซับซ้อนมากเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเพิ่มคำสำคัญอีกครั้งแล้วค้นหาอีกครั้ง ผลเกล็ดมังกรหมื่นปี ครั้งนี้จู่ๆผลลัพธ์ก็น้อยลงและผลการค้นหาทั้งหมด11รายการก็ปรากฏขึ้นในเวลาอันสั้น บรรทัดแรกคือผลไม้เกล็ดมังกรว่านเหนียนปี10600ปีราคาแลกเปลี่ยน 21,000 คะแนนสมทบ บรรทัดที่2คือผลไม้เกล็ดมังกรว่านเหนียนปี11500ปีราคาแลกเปลี่ยน 22,300 คะแนนสมทบ บรรทัดสุดท้ายผลไม้เกล็ดมังกรว่านเหนียนปี97 800ราคาแลกเปลี่ยน 340,000 คะแนนสมทบ เมื่อถังอูหลินเห็นบรรทัดสุดท้ายเขาก็กลืนน้ำลายเต็มปากดีมากนี่คือผลเกล็ดมังกรที่มีอายุเกือบ100,000 ปี ฉันไม่ได้คาดหวังจริงๆว่าสำนักงานใหญ่ของสำนักถังจะมีทั้งหมดน่าเสียดายที่มันแพงเกินไปที่จะแลกเปลี่ยน ย้อนกลับไปดูแถวแรก คะแนนการมีส่วนร่วมของสำนักถังที่เขาสะสมบวกกับรางวัลคะแนนการมีส่วนร่วมที่เขาได้รับจากการเข้าร่วมภารกิจหอนักสู้ครั้งก่อน ยกเว้นการแลกเปลี่ยนหมัดเสียนเสียนเคียนบริจาคที่เหลือแทบจะไม่เพียงพอที่จะแลกเปลี่ยนกับเกล็ดมังกรหมื่นปีแรก นั่นคือสิ่งที่ดีกว่าไม่มีอะไรเลย ถังอูหลินคลิกเพื่อเลือกจากนั้นยืนยันด้วยบัตรประจำตัวถังเหมินและจ่ายคะแนนสมทบ สิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือรอต้องใช้เวลากว่าความเข้าใจระดับหมื่นปีจะมาถึง เขาเพียงแค่ค้นหาต่อไปรากไพลิน วเนียน ครั้งนี้มีผลการค้นหาเพียง3รายการ เส้นที่1รากไพลินวเนียนปี 13 900 ราคาแลกเปลี่ยน 43,500 คะแนนสมทบ สายที่2รากไพลินวเนียนปี 21 600 ปีราคาแลกเปลี่ยน100ล้าน600คะแนนสมทบ สายที่3รากไพลินวเนียนปี 54000 ปีราคาแลกเปลี่ยน 315 000 คะแนนสมทบ ยกเว้นบรรทัดแรกที่เหลือคือตัวเลขทางดาราศาสตร์ทั้งหมดแม้แต่คะแนนสมทบ 40 000 คะแนนในบรรทัดแรกก็ยังเกินกว่าที่ถังอูหลินจะจ่ายได้ในตอนนี้ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ชั้นที่6ของตราประทับของราชามังกรทองความต้องการสิ่งทางวิญญาณหมื่นปี4ชนิดหนึ่งในนั้นคือผลเกล็ดมังกรหมื่นปี และรากหยกเขียว10ปีแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าด้วยทรัพยากรทางการเงินในปัจจุบันของเขามันยากที่จะได้รับวิญญาณเหล่านี้เพียงพอ หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วถังอูหลินพบเจ้าหน้าที่ของสำนักถังสวัสดีฉันอยากจะถามฉันจะขายวัสดุล้ำค่าให้กับสำนักถังของเราได้ไหมและฉันสามารถทำได้ที่ไหน เจ้าหน้าที่กล่าวด้วยความเคารพเรียนนักสู้ระดับขาวโปรดไปที่ศูนย์ประเมินเพื่อประเมินก่อนเมื่อขายสินค้าจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นเพื่อบอกวิธีการทำในขณะนี้เจ้าหน้าที่คือถังอภูหลินกำกับทิศทางของศูนย์การประเมิน ถังอูหลินไม่รีบเร่งหลังจากส่งมอบผลเกล็ดมังกรว่านเหนียนแล้วเขาก็เก็บผลเกล็ดมังกรก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังศูนย์ประเมิน ศูนย์ประเมินมีล็อบบี้ที่กว้างมากและภายในให้ความรู้สึกเหมือนโกดังขนาดใหญ่โดยมีพนักงานจำนวนมากพลุกพล่านอยู่ข้างใน ข้อได้เปรียบของสำนักถังถูกเปิดเผยในเวลานี้ และมีความสำคัญเป็นอันดับที่ใดก็ได้ในสำนักถัง บังเอิญไม่มีนักสู้คนอื่นอยู่แถวหน้าทันทีที่ถังอูหลินเข้ามาเจ้าหน้าที่ของสำนักถังอุทิศตนเชิญเขาไปที่ด้านหน้าตรวจสอบตรานักสู้และยืนยันตัวตนของเขา ขอโทษค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะพนักงานถามด้วยรอยยิ้ม ถังอูหลินลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ยังคงกัดฟันและพูดว่าฉันมีเครื่องจักรระดับสีดำที่เสียหายที่นี่และฉันต้องการขายมันให้กับนิกายโปรดช่วยฉันประเมินว่าฉันจะแลกคะแนนสมทบได้กี่คะแนน จากกลระดับดำมีความประหลาดใจในสายตาของพนักงานมีหลายคนที่มาที่ศูนย์ประเมินเพื่อขายของ และก็มีหลายคนเช่นกันที่ประเมินพวกเขาแต่ถ้าคุณต้องการพูดคุยเกี่ยวกับการขายเครื่องจักรระดับสีดำพวกเขาหายากมากอย่างน้อยเขาก็ไม่เคยเห็นพวกเขา กลไกระดับสีดำเป็นกลไกระดับสุดยอดรองจากกลไกระดับเทพสีแดงเท่านั้นค่าของมันไม่แน่นอนแค่วัสดุอย่างเดียวฉันไม่รู้หรอกว่ามันแพงขนาดไหน หากปรมาจารย์หุ่นยนต์สามารถสร้างกลไกระดับสีดำของตัวเองได้เขาจะทนุถนอมชีวิตของเขา ถังอูหลินพยักหน้าและพูดว่าเป็นไปได้ไหม แน่นอนพนักงานตื่นขึ้นแล้วและพูดอย่างเร่งรีบ มานี่กับฉัน เจ้าหน้าที่เชิญถังอูหลินไปยังสถานที่เปิดโล่งถังอูหลินยกมือขึ้นและปล่อยหุ่นยนต์ระดับสีดำที่จับได้จากองค์กรต่อต้านกระโหลกเขียวจากแหวนเก็บของของเขา ในความเป็นจริงความเสียหายของหุ่นยนต์นี้ไม่ได้รุนแรงเกินไปแต่ตำแหน่งของคนขับถูกกรงเล็บมังกรทองเจาะและระบบส่วนใหญ่ไม่เสียหาย หากไม่ใช่เพราะขาดเงื่อนไขที่โรงแรมชิงหลัวถังอูหลินคงพยายามฟื้นฟูไปนานแล้ว เจ้าหน้าที่ของศูนย์ประเมินสำนักถังเป็นมืออาชีพมากและในไม่ช้าช่างซ่อมเครื่องจักรหลายคนก็มาประเมินเครื่องจักรระดับสีดำทั้งหมด สาวกสำนักถังคนอื่นๆที่รออยู่ในแถวนั้นตกตะลึงยังมีกลไกระดับสีดำขายและดูเหมือนว่ากลไกระดับสีดำนี้ยังสมบูรณ์อยู่มาก แม้ว่าหุ่นจักรกลระดับสูงแต่ละตัวจะถูกปรับแต่งตามสถานการณ์ของมันเองและไม่เหมาะกับคนอื่นๆมากนักแต่หุ่นจักรกลคล้ายมนุษย์ประเภทนี้ยังมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่บ้าง การดัดแปลงบางอย่างเพื่อการใช้งานของคุณเองย่อมดีกว่าการสร้างใหม่มีเมคสีดำง่ายกว่าไม่รู้เท่าไหร่ นี่เป็นเรื่องดีที่ไม่สามารถวัดกันที่มูลค่าเพียงอย่างเดียวมีคนเอาออกมาขายจริงๆพนักงานที่มีอายุมากกว่าเดินไปหาถังวูหลิน คุณจะขายหุ่นยนต์ระดับสีดำนี้ให้กับสำนักถังจริงๆเหรอ ถังอูหลินพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ใช่ฉันไม่มีคะแนนสมทบไม่อย่างนั้นฉันไม่ต้องการขาย ชายชราพยักหน้าน่าเสียดายคุณภาพของกลไกนี้ดีมาก และได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีมีโลโก้ของกระโหลกเขียวอยู่บนนั้นมันควรจะเป็นถ้วยรางวัลของคุณมันน่าทึ่งมาก ถังอูหลินกล่าวว่าไม่กล้าทำมันแค่บังเอิญขอโทษนะเมชาตัวนี้ประเมินได้กี่คะแนน ชายชรากล่าวว่าโดยปกติแล้วจักรกลระดับดำจะมีค่าสนับสนุนอย่างน้อย 300,000 คะแนนและจักรกลมนุษย์จะมากกว่านั้นอย่างไรก็ตามจักรกลของคุณตัวหนึ่งได้รับความเสียหาย และมันเป็นของขององค์กรกบทกระหอยโหลกเขียวมีระบบทำลายตัวเองการดัดแปลงหรือถอดประกอบนั้นลำบากมากต้นทุนก็สูงและมีความเสี่ยงในระดับหนึ่งขณะเดียวกันคุณยังรู้ด้วยว่าการขายสิ่งของในศูนย์ประเมิน ลดราคาทั้งหมดดังนั้นเราสามารถให้คะแนนการสนับสนุนสำหรับหุ่นยนต์ระดับสีดำนี้ได้เพียง 100,000 คะแนน เนื่องจากคุณเป็นนักสู้ระดับสีขาวคุณสามารถเพิ่มได้ 10% นั่นคือคะแนนสนับสนุน 110,000 คะแนนนี่คือราคาสูงสุดที่เราสามารถนำเสนอได้